เพิ่นมาวางท่อหม่องนี้ก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นบอกเห็นบอกว่าจะเดี๋ยวมีรถเข้าออกเพราะจะมีรถเข้าออกที่นี่เฮาก็มื้อนั้นถามเพิ่นว่า ท่อน่ะมันสูงกว่าถนน เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาดินมาถมให้ ตอนแรกน่ะ บ่รู้ว่าท่อความต่ำน่ะมันจะต่ำคือบ้านข้างๆนะคะบ้านข้างเคียงมันจะต่ำขนาดนี้ด้วยความที่ว่าเราเป็นชาวบ้านเนาะเราไม่รู้ เดี๋ยวที่นี่เมื่อนี้มาเห็นเพิ่นเฮ็ดบ้านข้างๆมันต่ำกว่ากันหลายเนี่ยนะค่ะพอจะต่ำกว่ากันหลายเขาเกิดความสงสัยว่าอ้าวระดับมันบ่ได้บ้านเฮาสูงบ้านเพิ่นต่ำแล้วมันจะเป็นจังไดจังซี่นะก็เลยถามเพิ่น เพิ่นให้คำตอบว่าโอ้เดี๋ยวท่อเดี๋ยวเขาสิไปกดหัวท่อใส่กันเอาเฮาก็ได้สงสัยบัดที่นี่พอดีน่ะล่ะบ้านต้นน่ะล่ะก็เลยมาว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้มันบ่ถูกเนาะก็เลยมาปรึกษากันว่าเฮาจะเฮ็ดจังไดดี ถามเพิ่นถ้าถามว่าเพิ่นมีวิศวกรมาเบิ่งบ่บอกตรงๆนะคะก็เห็นแต่โฟร์แมนมาคุมงานน่ะล่ะ
อ่า
มื้อนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ส่องกล้องนะหนูก็บ่เข้าใจว่าการส่องกล้องของเพิ่น เพิ่นส่องมาจากเริ่มต้นหรือส่องจังใดน่ะนะจ้ะก็เลย เห็นว่าเพิ่นส่องกล้องก็ให้เพิ่นเฮ็ดไป แต่ที่นี่ปัญหามันมาเกิดตรงว่า มันต่างกันเกินไปเฮาเลยสงสัย นะค่ะว่าถ้ามื้อนี้ถ้าเพิ่นวางสิเพิ่นร้องเรียนไปแล้วเพิ่นสิว่าจังใดผู้รับเหมาน่ะ
เป็นโครงกา รของหน่วยงานใดครับ
อันนี้บ่รู้เรื่องเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่มีป้าย
อ่า
โครงการก็บ่มีโปรเจกต์ก็บ่มีก็บ่รู้ว่า อันนี้บอกตรงๆเนาะเป็นชาวบ้านเฮาก็บ่รู้ว่า บริษัทใดมารับเฮ็ดแน่แล้วก็โครงการเพิ่น เขาเอิ้นว่าหยังค่ะงบประมาณเท่าใด
อ่า
โครงการระยะสัญญาเริ่มเฮ็ดมื้อใดสิ้นสุดเดือนใดเฮ็ดทำกี่วันจังซี่นะค่ะ
เรามี
มีงบประมาณเท่าใด
มีทอมีหยังบ่
มีทออีหยังอันนี้เรื่องประชาพิจารณ์นี่ตอนนั้นเราไม่อยู่เฮาบ่อยู่เนอจ้าก็จะบ่รู้แต่ที่นี่จริงๆแล้วนะ
อ่า
คนเฮาบ่จำเป็นต้องรู้ทุกนี่เนาะถ้าเขามีป้ายให้
อ่า
มีป้ายโครงการให้มี ระยะเวลาสัญญาเนาะจริงๆมันต้องขึ้นนะจ้าเนาะ
มันจะ
ไทบ้านกับเวลาเห็นก็จะได้บ่ต้องไปถามกันอ่านป้ายกับเขา
ชาวบ้านจะได้